มันเป็นขี้เกลืออะไร ฮะ ไม่ ตาย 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 แม่ปลาอ้าว เบา ไอ้เบา อังเปา อังเปา โอ้ย ไอ้เปา ไอ้เปา <laughs> ตาย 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 ไม่ออกครับ อืม สวัสดีครับแม่สวยสุดๆ แม่สุดสวย สังเกตอาการอยู่ครับ บ่ายแล้ว สังเกตอาการก่อน ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย อยู่ได้ ใช่ไหมเปา อย่าเลอทำไม สวัสดีครับแม่ดาว สวัสดีครับแม่ดาวสุดสวย อืม สังเกตอาการ อีอ้วน ไม่ตาย ไม่ตาย แฮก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  สวัสดีครับ เออ เปล่านะ เหนื่อยเลยมึงอ่ะ เดินมากลับมาเมื่อกี้เนี่ย นะเปล่า สวัสดีครับแม่ปลายฝน เฮ้ย หายใจเบาๆดิ เดี๋ยวลุงสมตื่นนะกูจะล่อมึง เสียงดังนักอ่ะ เออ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  ง่วงนอนละ นอนดีกว่า เนาะ สาว Good night. Sleepy. Two.